เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดหลิงกวงวัดเก่าแก่ในกรุงปักกิ่งอายุกว่า หนึ่งพัน ปีตลอดสองข้างทางมีพุทธศาสนิกชนชาวจีนรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จวงดนตรีพื้นบ้านบรรเลงเพลงจีน เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงมีพระมหาคณาจารย์หยวนเจ๋ประธานพุทธสมาคมจีนเทียบเท่าสมเด็จพระสังฆราชของไทยพระอาจารย์ฉางจ้างเจ้าอาวาสวัดหลิงกวงรอรับเสด็จพร้อมด้วยบุคคลสำคัญและพุทธศาสนิกชนชาวจีน ในการนี้เสด็จพระราชดำเนินไปยังวิหารหยวนทงทรงพระดำเนินเวียนขวาไปทรงสักการะพระพุทธรูปพระศากยมุนีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายต้นไม้ทองต้นไม้เงินและดอกไม้ธูปเทียนแพบนโต๊ะหน้าแท่นบูชาพระพุทธรูปพระศากยมุนี จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธรูปพระศากยมุนีซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่เนื้อโลหะลงรักปิดทองพุทธศิลป์ไทยยุคสุโขทัยซึ่งสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบแปดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้ประทานมาประดิษฐานที่วัดหลิงกวงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสามปัจจุบันเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนชาวจีนและชาวต่างประเทศที่เดินทางมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วณวัดหลิงกวง ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังวิหารชั้นล่างขององค์พระมหาเจดีย์ทรงสักการะพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระเขี้ยวแก้วขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งมีเพียงสององค์บนโลกมนุษย์องค์ที่หนึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดพระเขี้ยวแก้วกลางเมืองแคนดี้สาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาและองค์ที่สองประดิษฐานอยู่ณวัดหลิงกวงแห่งนี้ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายต้นไม้เงินต้นไม้ทองและดอกไม้ธูปเทียนแพที่โต๊ะหน้าแท่นบูชาหน้าสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูปสามองค์คือพระทีปังกรพุทธเจ้าพระศรีสักยมุนีพุทธเจ้าและพระเมตไตรยพุทธเจ้า จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระบรมสารีริกธาตุบรรพชิตจีนเจริญพระพุทธมนต์ ในการนี้ประธานพุทธสมาคมจีนถวายพระพุทธรูปพระไภสัชยคุรุไวทูรยประภาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเจ้าอาวาสวัดหลิงกวงถวายประติมากรรมอเวโลกิเตศวรโพธิสัตว์แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นทรงพระดำเนินเวียนขวารอบฐานองค์พระมหาเจดีย์ทอดพระเนตรภาพจำหลักไม้แสดงพุทธประวัติและพระอรหันต์ห้าร้อยพระองค์โดยเจ้าอาวาสวัดหลิงกวงนำเสด็จพร้อมถวายคำบรรยาย สำหรับพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระเขี้ยวแก้วที่วัดหลิงกวงรัฐบาลไทยเคยอัญเชิญไปประดิษฐานเป็นการชั่วคราวที่ประเทศไทยสองครั้งเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นการแสดงถึงความจริงใจและมิตรภาพที่แน่นแฟ้นของทั้งสองประเทศ โดยครั้งแรกในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบห้า พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประดิษฐานณพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม และครั้งที่สองประดิษฐานณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและในโอกาสฉลองครบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ไทยจีนซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน